กดอีกรอบนะครับผมนะลองดูดวงหน่อยสิเอ๊ะผมว่า ถ้ามันทองทองอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะมาแล้วล่ะ นะ เออเนี่ยมันต้องมาแล้วป่ะมีเสียงกรี๊ดเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยผมยังดูไม่เป็นนะเดี๋ยวขอดูก่อน มันวัดกันตั้งแต่ตอนบัตรแล้วเปล่าวะ นะทองป่ะเอ้ยทอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Menulocky Channel นะครับผมนะ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองตัวของแอปใหม่หน่อยแล้วกันนะซึ่งก็อาจจะมีบางคนยังไม่รู้จักแต่ ผมก็อยากจะแนะนำนะนะนั่นก็คือ X เจ็ด Game นะครับซึ่งก็จะมีอยู่หลายเกมให้โหลดเลยนะครับนะเป็น เหมือนกับตัวเว็บไซต์แล้วก็ทางแอปพลิเคชันนะครับที่คุณจะสามารถโหลดเกมต่างๆนานามากมายนะครับนะในเครือของเขาได้นะครับนะแล้วเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับนะว่าไอ้ตัวหน้าตา interface เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับนะที่แบบเป็น ความ exclusive ของแอปเนี่ยที่ตัวแอปอื่นไม่มีนะครับนะอ่าอย่างแรกเลยนะครับนะก็มีตัวแปลภาษานะครับผมคือหลายๆเครื่องเนี่ยมันก็จะมีแปลภาษาของมันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่ว่าบางคนมันก็ไม่มีนะครับนะก็ถ้าเกิดเราเล่นในตัว อ่า พี ซี เล่นใน Emulator อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่มีนะครับผมนะและตัวของไอ้ตัวแอปนี้เนี่ยมันก็จะมีพวก translator อะไรเงี้ยมาให้เลยเราไม่ต้องไปหาใช้โปรแกรมอื่นนะครับผมนะวิธีการใช้ก็คือจะกดไอ้ตัวไอคอนตรงนี้นะผมนะที่จะขึ้นมา ตามที่คุณเห็นตรงนี้เลยนะผมนะกดปุ๊บนะครับมันสแกนครับมันก็จะแปลให้นะผมนะเห็นไหมเนี่ยมันก็จะแปลหน้าจอให้นะอันไหนเป็นภาษาอังกฤษก็จะแปลให้นะครับผมอ่ามาเผื่อแบบเวลาที่คุณไปเล่นเกมบางเกมนะที่เป็นเกมภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ไม่เข้าใจนะมันก็จะแปลให้นะครับก็จะพอคร่าวๆนะก็ระดับประมาณน้องๆ Google Translate นะผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไอ้ตัว Dragon Raja เนี่ยมัน เป็นเกมแบบไหนนะแต่ผมถูกใจนะก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะโดนมากที่สุดแล้วครับในหมู่ของตัวเกมที่โหลดมาจากทางแอปของ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคก่อนอื่นเลยนะก็ถามว่าเกมนี้เรียดีง่ายไหมคำตอบคือโคตรง่ายครับ <laughs> ง่ายโคตรนะโอเคเดี๋ยวกดให้ดูเลยแล้วกันนะผมนะผมกดตรงรูปไอคอนคนนะแล้วหลังจากนั้นก็เปิดตรงนี้ขึ้นมาโอเคตรงนี้ก็คือคุณสามารถที่จะใช้อ่าอีเมลได้เลยนะครับผมนะและคุณก็สามารถที่จะสร้างตัวของ Sub Account ขึ้นได้นะผมนะก็คือ Account หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะผมนะกดตรงนี้แล้วก็พิมพ์นะครับสูงสุดสี่ตัวอักษรนะผมนะสามารถสร้าง Account ได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าคุณแบบไม่พอใจดีเก่านะผมนะคุณก็สามารถลบทิ้งแล้วก็สร้าง ไอ ดี ใหม่แล้วก็เล่นใหม่ได้เลยนะครับนะมันก็จะเริ่มจากศูนย์เหมือนกันนะครับผมโดยตัวเกมนี้ก็จะใช้เวลาอยู่นิดนึงนะครับผมนะในการเล่นนะเพราะว่าอ่าเขาคงไม่อยากให้เรารี ไอ ดี ง่ายๆมั้งก็เหมือนทุกเกมอ่ะที่เป็นเกมจีนน่ะนะอ่าทุกเกมที่เป็นเกมจีนเนี่ยก็จะประมาณนี้หมดเลยครับเสียเวลาประมาณอ่าสิบถึงสิบห้านาทีครับผมนะในการ เล่นทีครับผมนะเพื่อให้ได้เพชรมากพอประมาณครับที่จะกดประมาณสองสิบ roll อะไรเงี้ยครับผมนะเกมนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่าก็ถ้าเราเล่นผ่านตัวของ X เจ็ด Game นะครับก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งในตรงส่วนนี้นะผมนะก็คือให้กดตรงแถบด้านซ้ายนะครับที่เป็นขาวๆนะหลังจากนั้นก็กด Welfare ครับผมนะตรง Welfare เนี่ยมันก็จะมีให้แจก gift code อะไรพวกนี้นะครับผมนะสำหรับคนที่เล่นครั้งแรกนะใน ไอ ดี นั้นนะผมนะก็จะมีทั้งหมดเท่านี้เลยนะครับผมนะแล้วก็กดนะ copy ไปนะผมนะหรือไม่ก็กด convenient input ด้านบนก็ได้นะมันก็จะโชว์ตรงนี้เห็นไหมเราสามารถ copy ได้ทุกเมื่อเลยนะครับผมนะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะว่าจะเอาไปกรอกโค้ดตรงไหนนะผมนะคุณเห็นตรงนี้ไหมครับ gift code นะผมนะก็กด gift code ตรงนี้อ่ะทีนี้นะสิ่งที่คุณทำก็คืออะไรครับกดคลิกตรงนี้ปั๊บมันก็จะ copy เสร็จแล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็มาตรงนี้แล้วก็กดวางนะผมนะปั๊บแล้วก็ทำการ exchange เนี่ยอันนี้ผมแลกไปแล้วนะผมนะมันก็เลยบอกว่าคุณได้ใช้ gift อันนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหม easy ใช่ไหม bro ชิวๆครับผมนะอืมอ๋อแล้วถ้าถามว่าทำไมเกมนี้ผมถึงได้เปิดเพลงอื่นประกอบนะไม่ได้เอาเพลงในเกมนะเหตุผลง่ายๆเลยครับนะเพราะว่าเกมนี้นะครับผมนะมันดันใช้เพลง Ivory Tower ของ Sawano นะครับตอนผมเข้ามาในเกมนี่คือผมก็ตกใจแล้วนะว่าแบบเฮ้ยอะไรวะทำไมเพลงมันคุ้นๆเหมือนเคยฟังเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วนะผมนะเออคุณลองไปหาฟังดูได้นะใน YouTube นะผมนะผมว่าแล้วมีหน้าทำไมฟังแล้วมันติดหูอย่างเลยนะครับผมนะนึกว่าซาวาโนะมาเองที่ไหนได้มันคือซาวาโนะจริงๆเว้ยคุณ <laughs> แล้วก็ผมไม่ต้องพูดถึงนะผมนะถ้าเกิดว่าใครจะไลฟ์เกมนี้ก็ปิดเสียงนะครับผมนะเออปิดเสียงเพลงอะครับแต่เสียงเกมเปิดได้นะเสียงเพลงนี่คือติดลิขสิทธิ์หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะอันตรายมากนะผมนะเออเพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตอ่าปิดไว้ก่อนแล้วกันแล้วผมจะเปิดเพลงแบบ background บี จี เอ็ม แบบชิวๆให้แล้วกันนะผมนะประมาณนั้นนะครับผมโอเคเกมนี้มันจะเป็นสไตล์ไหนใช่ไหมครับนะก็ก่อนอื่นเลยนะผมนะมาดูกันก็จัดทีมนะครับ party character ครับผมนะมีแบ่งเป็นแถวนะนะแถวหน้าแถวกลางแถวหลังใช่ไหมครับผมนะอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วน gameplay เลยดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าตอนเราเริ่มมาครั้งแรกเนี่ยนะก็คือเราจะโดน bot เนี่ยมันบังคับให้เล่นตามด่านไปก่อนใช่ไหมครับเรายังไม่ได้โดนปล่อยให้มันเล่นอิสระได้มันจะให้อิสระตอนประมาณด่าน สองขีดสี่ นะผมนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะสามารถอ่าเล่น auto ได้หรือว่าคูณสามได้เนี่ยก็จะเริ่มตอนบทสามนะครับผมซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะผมนะก็อย่างที่ผมบอกครับประมาณสิบนาทีนะครับอย่างเร็วนะครับผมนะอ่าแล้วก็สามารถกรอกโค้ดอะไรเงี้ยแล้วก็กด gacha ได้นะผมนะโดยตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะให้กดทีนึงก่อนนะผมนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้กดสิบ roll นะผมนะถ้าเกิดสมมติว่าไอ้สิบ roll ตอนนั้นที่มันกดเนี่ยแล้วคุณได้ตัว เอส อาร์ ดี ดี นะครับผมนะก็สามารถที่จะไปเล่นยาวๆได้เลยนะผมนะโดยการเคลียร์ chapter นะผมนะคุณเห็นไหมถ้าเกิดสมมติคุณเคลียร์ chapter หนึ่งกับ chapter สองนะครับมันก็จะได้สิบ roll แล้วก็สิบ roll นะผมนะก็คือหมายความว่าคุณก็จะได้มาแล้วยี่สิบ roll ใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือที่ตุนอยู่ในตัวตัว gacha ของผมตอนนี้ก็คือจะมีประมาณสี่สิบกว่า roll แล้วยังไม่รวมกดตอนแรกนะผมนะก็คือตอนแรกมันฟรีมันฟรีสิบ roll แล้วก็อีกหนึ่ง roll นะผมนะอ่ารวมๆแล้วก็คือจะประมาณอ่าถ้าจบ chapter สองใช่ไหมครับมาถึง chapter สามนะก็ประมาณอ่าห้าสิบ roll ได้นะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมใช้เวลาไม่นานนะผมนะแต่ก็ ถ้าเป็นไปได้นะผมนะก็อยากให้มันแบบอืมไม่จำเป็นต้องเล่นถึง stage ขนาดนี้นะคือจริงๆมันฟังดูเหมือนมีเยอะใช่ไหมมันต้องถึง stage สามเนี่ยแต่ว่าเกมนี้คือ stage มันสั้นนะครับผมนะมันใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับในการเล่นแต่ละ stage นะแต่ละ chapter เนี่ยนะครับเพราะว่าเกมนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเกมที่ถือว่ามี chapter ที่ยาวมากเลยนะเท่าที่คุณดูนะคุณเห็นไหมเนี่ยโอ้โห ดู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 โอ้โหร้อย chapter ครับผมนะคือไม่รู้ว่าแม่งจะเยอะไปไหนนะครับเนี่ยนะ <laughs> โอเค ร้อย chapter แล้วผมนะก็ เล่นกันให้จนแบบเอ่อเรียกได้ว่าตัวติดเก้าอี้ไปเลยนะครับผมนะสุดยอดเอาโอเคแต่ว่า chapter หลังๆเนี่ยคุณเห็นไหมครับตั้งแต่ chapter สามเป็นต้นไปเนี่ยคุณจะได้ตั๋วกด gacha เพียงแค่ห้าตั๋วเท่านั้นนะครับผมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวลองดู gameplay กันเลยดีกว่านะ อ่าภาพก็ประมาณนี้ครับผมนะถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่เข้าใจในเรื่องใช่ไหมครับกดเลยครับแปลแล้วผมนะนี่เห็นไหมก็จะแปลแบบอ่าเรียกได้ว่า Google Translate นะผมนะแบบน้องๆนะนะน้องๆแต่เกมนี้มีภาษาไทยนะครับผมนะก็ไม่ต้องห่วงครับคุณสามารถใช้ภาษาไทยได้นะแต่ผมอยากจะโชว์ตัว Translate ของไอตัว เนี่ย X7Game ดูนะครับผมนะอ่าไอตัวพวก เป็น gadget เสริมพวกนี้ครับผมนะก็จะได้แบบเข้าใจกันนะผมนะว่าไอตัวแอปนี้เนี่ยมันมีอะไรดีบ้างนะผมนะหรือว่าเกมที่โหลดมาจากไอตัวค่ายเนี่ยมีอะไรดีบ้างนะครับ มา โอเคไป เดี๋ยวมาดูกัน มา โอเคครับตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกนะผมนะก็ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบคูณหนึ่งให้ดูก่อนแล้วกันอันนี้ก็คือจะมีแบ่งเป็นแถวใช่ไหมครับก็จะมีแถวหน้ากลางหลังนะไอตัวแท้งผมก็ยืนอยู่ข้างหน้าแหละไม่มีอะไรมากแล้วก็ด้านซ้ายนะจะเป็นในส่วนของ action bar นะครับผมนะ อ่าแล้วก็ นะตัวละครฝั่งนู้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะ โจมตีเราแบบทะลุไปข้างหลังได้นะครับแล้วแต่ประเภท skill นะผมนะ อ่านี่เป็นตัว เอส อาร์ ผมนะครับที่กดมาได้นะก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกครับเป็นสาย debuff นะผมนะตอนแรกก็ว่าจะรีอยู่แต่ว่า ก็ไหนๆก็ได้ทำคอนเทนต์แล้วก็ทำสักหน่อยแล้วกันนะครับผม อ่าแล้วก็ไอตัวการ์ดนะครับผมนะเราสามารถเลือกที่จะเอา ได้นะครับผมนะมันจะมีแบบขึ้นมาสองใบอะไรเงี้ยแล้วก็เลือกมาสักใบหนึ่งแล้วมันก็สามารถผสมกันได้ด้วยนะครับนะแล้วทำให้ ความเสียหายเนี่ยมันรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะฮะหรืออาจจะมีผล buff หรือ debuff พิเศษอื่นๆก็ว่ากันไปนะครับผม นะอันนี้ก็คือผม ปลด auto แล้วไงตั้งแต่บทสามแล้วผมนะทีนี้ก็เล่นแบบสบายๆ ถ้าดูจากภาพแล้วก็มันก็จะคล้ายๆกับพวกอ่า Echo Calib นะผมนะเห็นไหมอ่าโอเคตอนนี้ missile ผสมสองลูกแล้วผมนะ อ่าเป็นไงชิลแล้วทีนี้ถ้าเกิดกดยิงไปปุ๊บนะครับมันก็จะสามารถ stun ศัตรูได้นะครับผมนะ อ่ะโอเคลองดู เห็นไหมครับติด stun นะผมนะทีนี้ก็เรียบร้อย น่าจะจบเกมแล้วครับนะสวยๆ ถ้าถามว่าด่านมีความยากบ้างไหมก็ถ้าคุณปั้นตัวละครไม่ไม่น่าเกลียดเกินมันก็ได้ครับผมนะเออ อ่ะโอเคตามนั้นนะครับผมนะ อ่ะตอนนี้ก็คือมีการปลดด่านอะไรเพิ่มเติมนะผมนะเพื่อที่จะมาทำการอัพตัวละครนะระบบที่ใช้ในการอัพเพิ่มค่าพลังตัวละครนะคือแบบแม่งโคตรเยอะเลยครับผมนะผมยังปลดไม่หมดเลยด้วยซ้ำนะผมนะโอเคเดี๋ยวขอลองดูนี่หน่อยสิอันนี้คืออะไรนะผมนะโอเคอันนี้ก็คือการเลื่อนขั้นนะผมนะโดยเกมนี้เนี่ยคือตัวละครเรามันก็จะมีการเลื่อนขั้นนะผมนะเลื่อน rank นะครับผมนะเหมือนแบบเป็น อ่าเป็นนักผจญภัยอย่างเงี้ยครับในเกม อาร์ พี จี อะไรเงี้ยก็ต้องมีเรื่องขั้นจาก Bronze Silver Gold Platinum อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับนะอันนี้ก็เหมือนกันนะผมนะอืม นะถ้าตัวละครเราได้รับการเลื่อนขั้นนะผมนะก็จะมีผลต่อ stat ปาร์ตี้ด้วยนะผมนะประมาณนั้นนะผมนะแล้วก็สามารถปลดเพดานเลเวลตัวละคร แล้วก็สามารถที่จะเอ่อ ปลดขั้นของตัวละครด้วยนะครับ ขั้นแบบไหนก็คือนึกถึงเกม Arknights ครับนะที่จะมี อี หนึ่ง อี สอง อะไรเงี้ยครับผมนะก็จะปลดขั้นได้นะผมนะแล้วก็จะมี quest เพิ่มเติมครับแล้วก็รวมถึงปลดฟังก์ชันในเกมเพิ่มเติมนะครับผมประมาณนั้น อ่ะโอเค ไหนขอดูซิ Research Group นี่คือทำอะไรส่งตัวละครสำรวจหรือเปล่านะผมนะโอเคครับเหมือนเป็นการเคลมของได้นะผมนะ ก็คือตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าอืม idle ใช่ไหมโอเค เพราะว่าตัวละครเราจะมาแบบตีตีมอนมอนอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็เอาของนะครับนะแล้วก็ปล่อยมัน run ไปแล้วกันนะผมนะโดยไอ้ตัวที่มาตีเนี่ยก็คือ เอ็ม ซี นะผมนะ เอ็ม ซี ที่มีให้เลือกชายกับหญิงนะครับผมนะก็เนี่ยครับนะตัวละครเอกเกมนี้คือแบบแม่งลุยเองครับผมนะเออแล้วเป็นตัวละครหลักเรียกได้ว่าแบบสำคัญมากด้วยนะผมนะเอาตามตรงก็คือแบบต่างจาก เอ็ม ซี เกมอื่นเยอะแยะเลยนะผมนะโอเคครับมีปลดแพ็คมาเฉยๆนะผมนะไม่มีอะไรมากนะผมนะไอ้แพ็คนี้ก็คือมันเหมือนจะฟรีนะผมนะแต่มันก็ไม่ฟรีเพราะว่าไอ้ตอนขั้นที่สองเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายตังค์นะผมนะก็คือเกมนี้มันจะมีเด้งโชว์แพ็คโชว์ลดราคาอะไรพวกนี้เยอะมากนะครับผมนะเออหาทางล่อซื้อเราเอาจนได้นะครับผมนะพยายามเหลือเกินนะครับผมนะโอเค ก่อนอื่นก็มาดูทีมเราก่อนละกันนะผมนะก็ตัวละครเราเนี่ยถ้าเป็นตัวเอกนะผมนะมันจะมีคำว่า Bloodline นะครับอยู่ตรงล่างขวานะผมนะถ้าคลิกไปปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันมีเหมือน skill tree ใช่ไหมคุณสามารถกดอัพได้นะเพื่อเพิ่มเพื่อเสริมค่าความแข็งแกร่งนะผมนะทำไมเหนื่อวันนี้โอเค เสริมค่าความแข็งแกร่งให้กับทีมนะผมนะไปอัพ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 แหมโอเคปั๊บปั๊บปั๊บโอเคไหนดูซิพออัพเสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับนะก็มันก็จะอัพวงใหญ่ได้นะจากนั้นก็ค่อยอัพวงตรงกลางอีกทีครับผมนะ อ่าทีนี้ก็จะได้ ปลดนะครับนะความสามารถนะครับของไอ้ตัว Spiritual Favor ที่อยู่ตรงกลางนะก็จะได้ Talent Unlock มา Talent อันแรกก็คือ stat ทุกอันนะครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์นะผมนะตามนั้นเลยนะ โอเคมีอะไรไหมครับ ก็ลองติ๊ก Bloodline ดูครับผมนะ โอเค อันนี้ตัวของตัวเรานะครับบอกว่า you have sent all bloodline in this phase นะครับผมนะ you can now conduct bloodline rating นะครับผมนะมีการเพิ่มตัว rating ของ bloodline นะครับผมนะโอเค ทีนี้เราก็น่าจะสามารถวาดอะไรได้ใช่ไหมครับ เหมือนเกมแถวนี้นะครับนะ โอเค ไปวาดเสร็จแล้วครับผมนะ ก็คือ bloodline นะครับ ได้รับการอัปเกรดจากระดับ F นะผมนะระดับแบบคนสอบตกนะ ไปเป็นระดับ E นะผมนะ โอเคนะก็ตามนั้นนะครับนะ โดยของที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือตัวของ Bloodline Imprint นะผมนะ ซึ่งตอนนี้ก็เหลืออยู่ แปด อันแล้วครับผมนะ อย่างที่บอกเขาก็ต้องไล่อัพไล่อัพไปเรื่อยๆครับผมนะ เพื่อเพิ่ม stat ทีมเราให้มากที่สุดนะครับนะ จะได้เล่นง่ายๆนะครับผม โอเคไป ก็ใช้ไม่เยอะครับผมนะ ก็ถ้ามันหมดก็ไปเล่นเนื้อเรื่องฟาร์มเอาแล้วกันนะครับนะง่ายๆแค่นั้นไม่มีอะไรมากนะฮะ โอเคครับ นี่ก็จบไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะผมนะ ต่อไปก็ไปพูดถึงเรื่องของอ่าแพ็กร้านค้าหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะผมนะแพ็กร้านค้านะผมนะไปดูในส่วนของพวก top up เลยแล้วกันนะครับนะอ่า top up ก็อันนี้ก็ดูดูปกตินะผมนะหน่วยก็เป็น ยู เอส ดอลนะผมนะอ่ะโอเค มีการเคลมฟรีนะผมนะก็จะมีเพชรสามสิบนะผมนะแล้วก็ตัวของเงินนะครับ สองหมื่น นะอ่าในส่วนของเพชรเนี่ยครับถ้าจะกด gacha สิบ roll นะครับก็ต้องใช้เพชรรวมแล้วโอเคตีประมาณสักอ่า สองพันห้าร้อย ได้นะผมนะแต่ว่ามันจะมี Special Offer อยู่ครับผมนะที่ว่าถ้าเกิดกดครั้งแรกเนี่ยนะก็จะใช้ ครึ่งราคานะผมนะก็คือเอาเพชรเนี่ยครับนะอ่าเรียกได้ว่าไปซื้อตั๋วนะผมนะก็จะใช้เพชรเพียงแค่ครึ่งเดียวของการกดปกตินะครับแล้วก็ไปได้สิบตั๋วมาก็คือเหมือนฟรีไปห้า roll ครับผมนะว่าง่ายๆนะครับผมนะที่เหลือก็คือเป็นเติมนะผมนะอันนี้คือเป็น monthly รายเดือนนะไอพวกแพ็กอะไรอย่างงี้ก็ดูผ่านๆแล้วกันนะครับผมนะส่วนนี้ก็คือเป็นเหมือน Main Story Battle Pass นะผมนะก็คือเป็น Battle Pass ที่อ่าต้องเล่นเนื้อเรื่องนะผมนะถ้าเล่นเนื้อเรื่องปุ๊บเนี่ยมันก็จะปลดได้พวกตัวของตั๋วนะผมนะในการกด gacha นะครับผมนะตามแต่ละระดับ chapter นะครับผมนะซึ่งราคาตอนนี้มันก็อยู่ที่ สิบสาม เหรียญนะผมนะหรือคือตีไปประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมนะค่อนข้างที่จะแพงเลย ต่อไปมาดูตัวของ Stamina บี พี แล้วกันนะผมนะ Stamina นะโอเคแต่ว่าไอ้นี่ที่ให้เนี่ยมันไม่ใช่ Stamina นะเนี่ยมันคือเพชรนะผมนะเออมันคือเพชรนะครับผมนะ <laughs> อันนี้คือเพชรที่เอาไว้กด gacha นะผมนะเออ โอเคนะครับหน้าตาอย่างนี้เลยครับผมนะ diamond นะผมนะโอเคไหมอ่ะก็อันนี้เราอยู่ถือว่ายังเป็น basic อยู่นะผมนะถ้า basic ก็คือน่าจะได้แค่นี้นะฝั่งซ้ายนะผมนะอ่า ถ้าเกิดสมมติว่ากดซื้อใช่ไหมครับนะไอ้ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับหรือก็คือประมาณตีไปสักสามร้อยห้าสิบนะผมนะก็จะได้ตามที่คุณเห็นนะผมนะอืม โอเคเนาะตามนั้นเลยครับนะ Stamina Battle Pass อันนี้คือมันจะได้ต่อเมื่ออะไรนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นการใช้ Stamina กำมังนะครับนะมันจะได้สมชื่อ Stamina หน่อยนะครับนะเออโอเค นะตามนั้นเลยต่อไปอันนี้คือแพ็กเพชรนะธรรมดา normal แล้วนะแพ็กแพงสุดนะผมนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะ สามพันเจ็ดร้อย นะผมนะเออก็ขนาดนะครับนะ หกพันสี่ร้อย นะผมนะคูณกับ หกพันสี่ร้อย นะผมนะก็คือครั้งแรกจะได้ double นะผมนะครั้งต่อไปก็จะเหลือพันอ่า หกพันสี่ร้อยแปดสิบ นะผมนะแล้วก็คูณกับ หนึ่งพันหกร้อย นะผมนะก็จะเป็นประมาณแบบอ่า แปดพันแปดสิบ นะผมนะเหมือนกับเกมค่ายหมีนะครับผมโอเคไหม โอเคครับผมนะก็อันนี้ก็ต้องน่าจะแบบครอบคลุมแล้วป่ะเอ้ยยังเหลืออีกอย่างหนึ่งที่คุณอยากจะต้องรู้ก็คือกฎ gacha มาเดี๋ยวมาดูกฎ gacha กันดีกว่านะผมนะอ่ากฎ gacha ตอนนี้คือผมปลดแค่มีแค่ตู้เนี้ยครับผมนะเข้าใจไหมตู้เนี้ยตู้เนี้ยเท่านั้นนะครับผมนะใช่เอาโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าระบบ gacha เป็นไงนะผมนะก็คือตัวละคร เอส อาร์ นะผมนะก็จะออกอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะผมนะอ่าเป็น เอส อาร์ แบบ rate รวมทั้งหมดเลยนะผมนะที่เหลือก็เป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะผมนะแล้วคุณก็จะการันตีได้ เอส อาร์ แน่นอนนะครับผมนะในทุกๆ สี่สิบ roll นะผมนะ อ่าก็คือการันตีได้ เอส อาร์ นะครับผมนะอ่าโอเคเข้าใจไหม แล้วก็ตัวของการันตี limit นะครับผมนะ สี่สิบ นั้นก็จะถูก reset นะครับผมนะถ้าเกิดสมมติว่าคุณได้ตัว เอส อาร์ ไปนะครับก็คือหมายความว่าถ้าเกิดคุณได้ก่อนนะมันก็ reset นะครับผมนะก็ต้องไปเก็บใหม่นะครับผมนะกรณีคือเกลือสุดก็คือต้อง สี่สิบ นะครับผม ถ้าเกิดสมมติว่าคุณได้พันธมิตรที่คุณมีอยู่แล้วนะผมนะก็ตัวละครตัวนั้นก็จะกลายไปเป็นเศษในทันทีนะผมนะซึ่งตัวละครแต่ละตัวก็จะต้องมีการปลดขั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้ถือว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะครับผมนะอ่ามันมีหลายโพอยู่ครับผมเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูก็ได้นะครับผมนะประมาณนั้น แล้วก็ทุกๆสิบ roll นะผมนะก็การันตี เอส อาร์ แน่นอนนะถ้ากดสิบ roll นะโอเคครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวละครแล้วกันนะครับเผื่อคุณอยากรู้โพเท่าไหร่นะโอเคตัวนี้คือชิเมเกนนะครับนะก็ไม่ได้ tier zero ครับผมนะแค่ tier one นะที่ออกมานะเดี๋ยวมาดูกันนะผมนะว่ามันมีกี่ pull นะผมนะก็ตามที่คุณเห็นนะผมนะเนี่ยก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะผมนะอืมเหมือนเกมแถวนี้นะครับผมนะ <laughs> เหมือนเกมแถวนี้แล้วเราก็ต้องใช้เศษนะตอนแรกสิบนะผมนะแล้วตอนหลังก็มันก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆละมั้งนะครับนะอันนี้ไม่ชัวร์นะผมนะโอเคตามนั้นแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้ตู้นี้มีตัวละคร pick up ตัวไหนบ้างนะครับผมนะอ่าก็มีซีซ่าโนโน luminous นะครับเอนซี่นะครับไมซากาโตคุนะครับผมนะฟิงเกอร์นอร์มานะครับผมนะโอเคมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะแต่ตัว meta จริงๆนะครับมีนะครับ เอนซี่หนึ่งนะครับผมนะก็ถือว่าเป็น the best sustain in the game นะครับผมนะก็คือเป็นทั้ง healer นะครับผมนะแล้วก็เป็นตัวที่สามารถเคลียร์ debuff ได้นะครับแล้วก็ฟื้นฟูแต้ม skill นะครับผมนะถือว่าเป็นตัวที่เรียกได้ว่า the best support in the game นะผมนะก็คือ must have เป็นอย่างยิ่งนะครับผมถ้าเป็นพวก damage นะผมนะก็อืมจะมีตัวของซีโร่นะผมนะซีโร่ก็ใช้ได้อยู่นะผมนะก็จะเป็นพวกระเบิดน้ำแข็งครับแล้วก็ชิ่งนะครับนะเป็นเหมือนก็เป็น เอ โอ อี ครับนะแต่มันจะชิ่งนะครับผมนะอ่าแล้วก็ไอ้พวกสถานะอะไรพวกนี้ก็น่าจะมีผลเยอะด้วยครับในเกมนี้นะครับนะซึ่งผมก็ยังไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นนะเลยยังไม่ in detail แล้วกันนะครับผมแล้วก็มี support แบบอีกตัวนะผมนะก็หมิงซิลูนะผมนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบก็คือช่วยกันตายเพื่อนนะครับผมนะอ่าแล้วก็จะบวก damage ท่าพิเศษหรือ ulti อะไรพวกนี้ครับผมประมาณนั้นนะครับผมนะโอเคแล้วก็จะมีที่เหลือจะเป็นพวกอ่าคุณลุงนะครับผมนะโคชิอุเอสกินะครับผมนะสายแทงสุดยอดของเรานะครับผมนะอ่าก็คือสามารถที่จะกางโล่กันให้กับทีมได้แล้วก็มีแบบเป็นเหมือนดูดซับ damage ได้ด้วยนะครับผมนะก็คือ the best tank นั่นเองนะครับในตอนนี้นะครับนะโอเคนะที่เหลือก็น่าจะมีใครอีกอะชิเซเกนนะครับผมนะอันนี้ก็ตัว top เหมือนกัน attacker นะครับผมนะอ่าก็คือเน้นตีคีอะครับผมมีความสามารถในการคีที่รุนแรงนะครับทำให้เคลียร์มอนได้ง่ายมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมนะว่าเราจะได้อะไรนะครับใน สี่สิบ อันนี้นะครับผมนะอืมมาเรามาดูกันนะครับระบบ gacha ก็คือเลื่อนเอาบัตรรถไฟนะครับนะมาแตะนะครับโอเคปังวู้ตรึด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 ปรับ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 โอ้โห ไหนดูหน่อยซิม่วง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 โอเคชัดเจนหรือยังนะพอออกรถไฟมาปุ๊บนี่คือเห็นชัดเลยนะผมนะว่าเกลือหรือเปล่านะครับผมนะเกลือแน่นอนครับมันจะเหลือเหรอ <laughs> โอเค นะเรียบร้อยครับผมนะมีแต่ม่วงม่วงม่วงนะถ้าเกิดสมมุติว่าแบบเจอของดีเนี่ยมันน่าจะต้องมีทองครับผมนะเออ โอเคครับผมถ้าเกิดอยากจะ wishlist ตู้นี้ได้นะผมลืมบอกไปนะผมนะก็ต้องกดอีกร้อยยี่สิบเก้า roll เลยครับนะจะ wishlist ได้นะในตอนนี้นะครับผมนะโอเคแล้วก็จะมีของขวัญนะครับผมนะจะมีพวกเศษตัวละครกับอ่า อี เอ็กซ์ พี Potion หรือก็คือตัว up อี เอ็กซ์ พี ตัวละครนะผมนะถ้าเกิดสมมติว่าเรากดถึงตาม ratio ที่มันกำหนดนะครับนะ เอาไป กดอีกรอบนะครับผมนะลองดูดวงหน่อยสิเอ๊ะผมว่า ถ้ามันทองทองอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะมาแล้วล่ะ นะ เออเนี่ยมันต้องมาแล้วป่ะมีเสียงกรี๊ดเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยผมยังดูไม่เป็นนะเดี๋ยวขอดูก่อน มันวัดกันตั้งแต่ตอนบัตรแล้วเปล่าวะ นะทองป่ะเอ้ยทองทองอย่างนี้มาแล้วมาแล้วอย่างนี้ใช่เลยต่างจากเมื่อกี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแล้วครับ เอส อาร์ ครับผม ยังไงครับ โอ้โหฟ้าผ่ามาเลย The Wind has long gone มาสวัสดีครับใน Watcher Forum นะโอ้โหคุณลุงนี่ลุงไหนเนี่ยโอ้โห ตายไม่ใช่ตัวที่เราเลือกด้วยนะครับเนี่ยนะไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้แน่นอนนะครับนะโอ้ตายแล้ว เออคุณลุงคนนี้ก็อยู่ประมาณอ่า ประมาณแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้ zero นะผมนะ tier one นะผมนะเออประมาณนั้นนะครับผมนะก็คือจะเป็นสายแบบ อ่าเอา skill seal ใส่ศัตรูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี debuff นะครับผมนะอ่าเป็นเป็นตู้ debuff อะคุณแล้วก็เป็นสาย support ที่แบบมีความเฉพาะทางลงมาอีกนิดนึงนะครับผมนะอืมแม่ตายแล้ว โอ้ อะไรเนี่ยดวงไม่ค่อยดีเลยลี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  <laughs> โอเคครับเหลืออีกยี่สิบครับผมนะแต่ตอนนี้เรากดแลกได้แล้วก็แลกก่อนเลยแล้วกันไป นะผมนะอ่ะยี่สิบครับผมลองดูซิว่าจะออกไหมครับผมนะอ่ะเนี่ยคุณดูดิเห็นไหมผมเห็นแล้วผมดูแล้วมันมันเหมือนจะทองนะแต่ผมไม่ค่อยอยากจะเชื่อใจว่ะไม่น่าจะออกในอีกสิบโลต่อมาละมั้งเฮ้ยหรือว่าทองวะทำไมมันแอนิเมชันมันดูเหมือนเมื่อกี้เลย มีเสียงวีดวิวครับนะมีคนเชียร์มีคนหัวเราะ นะมีคนมีความสุขนะจะเคี้ยเคียงหรือเปล่าไม่น่าจะเคี้ยเคียงนะโอ้โหม่วงอย่างนี้เรียบร้อยเลยครับผมไม่น่าต้องถามนะ <laughs> โอเคมีม่วงหนึ่งตัวนะเออไม่สองดิยังไม่มีโลไม่มีโลโอเค แหมดูยากเนาะคือมันดูง่ายก็ต่อเมื่อแบบตอนเวลาที่เราเปิดอ่าประตูรถไฟออกมาใช่ไหมแล้วเราเห็นว่ามีทองอยู่ข้างนอกอ่ะอันนั้นใช่แน่นอนนะเฮ้ยอันนี้มันดูทองแรงอยู่นะเนี่ยนะมันเหมือนมีลุงลุงมีเขาเรียกอะไรนะ มันมีเหมือนเป็น Ghost Orb ใช่ไหมลอยอยู่เออผมว่าใช่ว่ะอย่างเงี้ยใช่ เออ สงสัยเสียงคนเชียร์นี่คือมันมีหมดนะครับผมนะเออ นะเราอาจจะใช้เป็นเกณฑ์วัดไม่ได้นะแต่เปิดประตูนะชัวร์แน่นอนโอเคครับผมนะม่วงล้วนๆเลยครับนะเยี่ยมเลย นะซูซี่ครับผมนะซากุระยาบุกิครับผมนะโหตัว อาร์ นี่คือมัน มันมันมันดูดีขนาดนี้เลยเหรอเกมนี้เหลือจะเสื้อครับแล้วมันดูดีกว่าตัว เอส อาร์ ได้อย่างไรนะผมนะ What the fuck hell bro โอเค ตามนั้นนะครับผมนะเรียบร้อยโอเคเป็นไงอ่าก็คือมันสามารถที่จะอ่าเอาไปแลกตั๋วได้นะผมนะแต่ว่าถ้ามันไม่พอก็ต้องกดทีละโลอยู่ดีนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับผมนะและนี่คือคร่าวๆนะผมนะกับตัวของเกม Dragon Raja Rerise นะผมนะก็ถ้าเกิดใครชอบนะผมนะก็สามารถโหลดได้ที่ใต้ลิงก์ description เลยนะผมนะมาเล่นกันนะผมนะเดี๋ยวผมก็ขอลองดูก่อนแล้วกันนะว่าจะเล่นยาวๆแค่ไหนนะเพราะว่าตอนนี้มันมีเกมที่เข้ามาเยอะมากนะผมนะแล้วเดี๋ยวเป็นช่วงสิ้นปีด้วยนะอาจจะมีเกมมือถือแบบระดับท็อปๆนะผมนะของ เรียกได้ว่าของจีนมาอีกนะผมนะเออนะครับตอนนี้ก็คือเล่นเสามานี่ก็กินเวลาเยอะมากแล้วผมนะแต่ต้องดูอีกทีนะผมนะเออคือเกมนี้สามารถเล่นเข้าเวลาได้แน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็คือจบที่ auto ครับผมนะเวลาเล่นก็ไวๆดีนะผมนะเอาไปฆ่าเวลานะผมนะสนุกดีครับแล้วก็ระวังโดนแพ็กล่อซื้อแล้วกันนะครับมันล่อเยอะมากเลยนะครับทุกคนนะระวังอย่าหวั่นไหวนะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยมันดูคุ้มมากแบบประมาณแบบยี่สิบบาทถึงห้าสิบบาทได้สิบโลอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะก็แบบอันนะมันก็มีสิทธิ์ที่จะลั่นอยู่นะเพราะหลายๆเกมเนี่ยสิบโลก็โดนไปห้าร้อยหกร้อยนะผมนะอ่าแต่เกมนี้ก็มีเรียกได้ว่ามีตัวช่วยเยอะนะผมนะถ้าเกิดสมมติคุณยังไม่หมดที่ฟาร์มจริงๆก็ ก็ยังไม่ต้องเติมก็ได้นะผมนะก็ขอให้โชคดีแล้วกันในการกด gacha นะครับนะรีก็ง่ายนะครับอ่าแต่ว่าอาจจะต้องเสียเวลาเล่นนิดนึงนะฮะก็ถ้าได้ตัวละครที่ต้องการตามที่ผมบอกแล้วก็สามารถโซโล่เล่นได้เลยนะครับนะแต่ถ้ายังไม่มีก็ รีนะครับผมโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับถ้าเกิดใจชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้พลาดไลฟ์ในคราวต่อไปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ